สวัสดีครับผมช่องของ มิสเตอร์โย Farm วันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมมา ทำการเพาะ ชำกล้า ต้นมอนสเตอร่านะครับผม นี่ครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี ต้นกล้าของมอนสเตอร่านะครับนี่ครับ จะเป็นรากเป็นท่อนอย่างนี้เลยนะครับ ที่ซื้อมานะครับ ท่อนละประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาท ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นน้ำ ผสม กะปินะครับผมน้ำผสมกะปิสำหรับทำกับข้าวนี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นมะพร้าว สับแก่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าว สับอ่อนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสำหรับเพาะปลูกนะครับผม นี่เป็นดินสำหรับเพาะปลูกนะครับ นี่ก็เป็น เปลือกมะพร้าวแก่นะครับผม นี่นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ แล้วก็นี่ครับนำก้าของ กิ่งพันธุ์ของมอนสเตอร่านี่ครับ แช่เข้าไปในน้ำ กะปิเลยครับสำหรับเร่งรากนะครับผมเร่งให้รากมันออกเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับแช่เข้าไปเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับแช่ไว้ชุ่มอย่างนี้เลยครับนี่ครับ แช่เข้าไปครับ แช่ไปชุ่มอย่างนี้นะครับ อืม นี่ครับน้ำจากกะปิทิ้งไว้ก่อนนะครับผมทิ้งไว้ตรงนั้นเลยครับ
ต่อไปเราก็มาเตรียม กระถางนะครับอ่าให้มีรูระบายน้ำนิดหนึ่ง อ่าเราจะใช้กระถางเล็กไปก่อนนะครับเพื่อ ให้ต้นไม้ได้ รับ ดินหรือว่าปุ๋ยที่เต็มที่สมบูรณ์ใน ในครั้งต่อไปถ้ารากมันออกมาตอนกล้ายังเล็กอยู่นะครับ นะครับ ก็รูกระถางมันค่อนข้างใหญ่ๆและเยอะ นะครับผม เราก็จะใช้เป็น ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว นี่ครับขุยมะพร้าว ฉีกฉีกฉีกแล้วก็นำมา รองพื้นกระถางไว้ครับ อ่า รองพื้นกระถางไว้นิดหนึ่ง นี่เลยนะครับ อ่าพื้นกระถางไว้ รองไว้อย่างนี้แล้วครับสับสับไม่ละเอียดนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับนี่ ใส่แล้วกดกด กดไว้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ ใส่ดินสำหรับเพาะปลูกเลยนะครับ ดินร่วนนี่นะครับ ดินร่วนธรรมดา ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นด้วน กดนิดนึง ถ้า อันนี้เราจะแช่ไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ นี่ครับ แช่ให้น้ำมันทั่ว นี่ครับ ถ้าเราจะปลูก ให้มันหนึ่งนิดนึง หากิ่งที่มันเปียกๆหน่อยนะครับ ฝังลงไปด้านขวางนี้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ กดนิดหนึ่งด้านข้างนะครับ กดนิดหนึ่งด้านข้าง ต่อไป ใช้ ขุยมะพร้าวอ่อนนะครับ กบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ กบอย่างนี้ไว้ นี่ครับ แล้วก็รดน้ำ วันละหนึ่งถึงสองครั้งนะครับ เช้าเย็นก็ได้ ถ้าอากาศร้อนร้อนหรือว่าวันละหนึ่งครั้ง นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ มะพร้าวแก่โรยนิดนึงนะครับ ครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูที่ เก็บที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เพาะไว้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นที่เก็บ เราจะเก็บไว้ใต้ร่ม ต้นไม้ใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นใต้ ร่มของมะม่วงนะครับผม นี่ครับ ให้แสงแดด ส่องลงมา นี่ครับ วันนี้เราเพาะแค่สิบสี่กล้านะครับ อ่า นี่ครับผม นี่เป็นใต้ต้นมะม่วงใหญ่นะครับ นี่ครับ อากาศถ่ายเทนะครับ แสงแดดรำไร ไม่โดนแดดมากนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมสามารถทำเองได้เลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวก็อยู่ขั้นตอนการรดน้ำนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม รอ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน นะครับ นี่ครับผม